สวัสดีค่ะนะคะ ไร่ผลไม้เสร็จก็พาปุยนะคะ เข้าป่านะคะ พาไปอยู่ในป่าบ้างนะคะ ทานใบไม้นะคะบ้าง ดู เห็นพี่ปุยเดินผ่านนะคะ ธันวาก็นู่น ฉี่แตก <laughs> ดูนะคะ <laughs> ดูทำ กลัวลูก กลัวทำไมคะนะคะ นี่นะคะ พี่ปุ้ยก็เดินตามคุณตานะคะ ไปเรื่อยๆ ได้ทานด้วยนะคะ ไปค่ะนะคะ ไปต่อ ไปต่อนะคะ เข้าป่า ทานใบไม้นะคะ ในป่าบ้างนะคะ เป็นสมุนไพรป่านะคะ นู่นค่ะ คุณตาพลายแก้วก็อยู่ฝั่งนู้น อ่ะ เห็นสาวเดินมาทำไงคะคุณตา นี่ ตาก็ทานอยู่ด้านนู้นนะคะ <laughs> คุณตานี่ปล่อยโซ่ยาวนะคะ ออกมาถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่ คุณตาก็ทานหญ้าอยู่ ดูท่ายืน ดูท่ายืนสิ ปุยเข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปแล้ว ตามไปดูนะคะ นี่ค่ะ เดินเข้าไปแล้วนะคะ นู่นนะคะ เข้าไปลึกเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะพานะคะ แม่ๆ ตามไปดูนะคะ ในป่านี้นะคะ ก็จะพาน้องธันวามาอยู่บ้างนะคะ แล้วก็พาคุณตานะคะ พลายแก้วมาอยู่บ้างนะคะ นี่จะเป็นร่องรอยนะคะ ของการอยู่นะคะ ในป่าเนาะ จะเป็นใบไม้นะคะ ใบสมุนไพรนะคะ ตามป่า เวลาช้างเขาได้ทานนะคะ ก็จะรักษานะคะ ระบบภายในไปด้วยนะคะ การขับถ่ายนะคะ ก็จะดีขึ้นนะคะ คุณแม่ ก็บางทีนะคะ ช้างแต่ละเชือกเนาะ ท้องไส้ลำไส้ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ได้รับสมุนไพรในป่าไปด้วยนะคะ ก็จะบรรเทาได้นะคะ ก็ถ้าก็จะแก้นะคะ การท้องอืดนะคะ แบบนี้ได้เนาะนะคะ ปุยก็นะคะ วันนี้ก็พามาเข้าป่านะคะ ก็จะอยู่ลึกหน่อยนะคะ อยู่ลึกหน่อย ด้านในนู่นนะคะ คุณตาแอ้วนะคะ พาเข้าไปนะคะ จะให้ปุยนะคะ ได้ทานสมุนไพรในป่าบ้างนะคะ ก็ถ้าไม่ใช่คุณตานะคะ ก็ไม่มีควาญท่านใดนะคะ ที่จะพาน้องเข้านะคะ ต้องรอคุณตาท่านพาเข้านะคะ ส่วนน้องเจมส์นะคะ ก็จะเอาน้ำนะคะ เอาหญ้าให้ได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าถ้าพาช้างเดินหรือว่าช้างเข้าป่านะคะ ก็จะมีคุณตาแอ้วอยู่ด้วยนะคะ น้องปุยนะคะ ก็เพิ่งมาอยู่กับเรานะคะ ก็ยังไม่ได้คุ้นเคยมากนะคะ คุณแม่เพิ่งได้มาอยู่ได้ 1 เดือนนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ได้ทานสมุนไพรป่าแล้วนะคะ ก็จะพาออกเดินก็จะต้องมีนะคะ คุณตาแอ้วอยู่ด้วยนะคะ วันนี้คุณตาแอ้วก็พาเข้าป่านะคะ ให้ทานสมุนไพรหน่อย ให้เล่นต้นไม้นะคะ ให้ทานใบไม้ใบหญ้านะคะ ตามป่า จะได้นะคะ สดชื่น จะได้บรรเทานะคะ อาการท้องอืดด้วยนะคะ เผื่อเขาแบบท้องไม่ดีอย่างนี้เนาะนะคะ ก็สมุนไพรในป่านะคะ ก็ช่วยได้นะคะ นี่ได้เล่นแล้วนะคะ สดชื่นแจ่มใสเลย อันนี้นะคะ ดูนะคะที่หูนะคะ ตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> อารมณ์ดีนะคะ หนุนเล่นดินและ นี่วันนี้คุณตานะคะ เอาโซ่มาใหม่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะผูกยาวๆนะคะ ให้น้องอยู่ในป่านะคะ ต้องปล่อยโซ่ยาวนะคะ ท่านใดมาหาเห็ดเด้อนะคะ ก็ <laughs> ฟังเสียงช้างนะคะด้วยนะคะ แล้วก็ดูด้วยเนาะนะคะ เผื่อมาหาเห็ดแถวๆนี้นะคะ <laughs> ท่านนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผูกช้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงที่คุณตาพลายแก้วน้องธันวาอยู่นะคะ ก็จะเป็นบริเวณป่าที่พาช้างเข้ามาอยู่นะคะ วันนี้ก็เข้าลึกเลยนะคะ ฝากทุกท่านนะคะ เข้ามารับดูรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณตาแอ้วแล้วก็นะคะ ครอบครัวของคุณตาพลายแก้วด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกความรักความห่วงใยจากทุกๆท่านค่ะนะคะ นี่ <laughs> เล่นใหญ่เลย เดี๋ยวไปดูคุณตาพลายแก้วต่อนะคะ น้องธันวา ตาเอ <laughs> นี่มาแล้วนะคะ ฮะ
กินนัวบ่
ตะบิวะ เดี๋ยวเราไปเจ้า ตาเดียวยังบ่มาเลย รอก่อนนะคะ รอคนเดียวก่อน นี่นะคะ คุณตา หนุ่มรอ ไปเลยบ่ ไปคุณตา ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เต็มก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ นี่ อย่าถ่าย อย่าถ่ายเขาว่า อย่าถ่าย โอ้เนาะ ไม่ชอบออกกล้องนะคะ
ชอบออกกล้อง ออกแล้ว ออกทัดออกแล้ว
ออกหมดแล้วเขาว่า ออกกล้องหมดแล้วนะคะ
ออกแล้ว
ออกกล้องนี้บ้างค่ะเนาะ โอ้ กล้องไม่เหมือนกันนะคะ ทำความสะอาดบริเวณหลักช้างอยู่นะคะ ก็ให้คุณตานะคะ โน้นหนุ่มหล่อหนุ่มใหญ่ของเรา เดี๋ยวไปดูธันวาต่อนะคะ เปิดน้ำ ไปเปิดน้ำให้คุณตาก่อน ส่วนหนุ่มน้อยธันวานะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ <laughs> เสาบ้านเอนล้มลง โอ้ยหนอ ฝีมือใครลูก โอ้ เดินมาแล้ว เดินมารับผิดซะดีๆ เดินมารับผิดซะดีๆ ฝีมือธันวาครับแม่ๆ วาวาทำเสาบ้านล้มครับ <laughs> ใช้ไม้ค้ำไว้ ไม่รู้ว่าจะล้มลงวันไหนนะคะ <laughs> หนุ่มน้อยของเรา นู่น ฝากแวะเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ปุ่ยเข้าป่าแล้ว ก็พาคุณตานะคะ ออกมาทานน้ำต่อนะคะ เปิดน้ำให้คุณตาก่อน หวานรอก่อนนะลูก เดินมาแล้วค่ะ นู่นนะคะ คุณตาพาปุยเข้าป่าก็พาคุณตานะคะ ออกมาต่อนะคะ มาทานน้ำนะคะ เปิดน้ำก่อน แล้วมาแล้ว โอ้ หนุ่มที่ไหนหล่อจังเลย ก่อนจะทานน้ำนะคะ คุณตาจะล้างงวงตัวเองก่อนนะคะ รับน้ำแล้วก็นะคะ จะล้างก่อนพ่นออกนะคะ แล้วก็ค่อยทานนะคะ นี่ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากครอบครัวของคุณตาพลายแก้วด้วยนะคะ คุณตาก็เป็นช้างชรานะคะ ตาบอดหนึ่งข้างค่ะ อายุ 70 ปีนะคะ คุณแม่ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ทานน้ำอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ คลิปนี้ก็จะขอนะคะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะให้คุณตาทานน้ำเสร็จก็จะได้นะคะ เข้าป่าต่อ ก็วันนี้ก็จะพาคุณตานะคะ ไปช่วยพี่พลายสังคมนะคะ ไลฟ์สดด้วย ว้าวแล้วอ่ะดิ